สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจูเลียอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องจูเลียพามาอยู่ที่เพชรยนต์ซอยเสรีไทย 95 ที่เพชรยนต์ของเราเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าตอนนี้ขยายสาขานะคะ รองรับรถได้ทั้งหมดเกือบ 1,000 คันเลยค่ะ เย้และวันนี้นะคะ น้องจูเลียพามาอยู่ที่เพชรยนต์ซอยเสรีไทย 95 นะคะ ที่นี่บรรจุรถได้มากถึง 50 คันนะคะพี่ๆ และวันนี้นะคะ น้องจูเลียพามารีวิวตัวนี้เลยค่ะ Mazda 2 นะคะ 1.3 ซีดานนะคะ S Lenter คันนี้เลย บอกเลยค่ะพี่ๆว่าคันนี้นะ พี่ๆได้เป็นปี 2021 นะ และคันนี้มาในราคาเพียงแค่ 409,000 บาทเท่านั้นเลย สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสำหรับเจ้าคันนี้ เลขไมล์นะ เพียงแค่ 52,153 โลเท่านั้นเลย โอ้โห บอกเลยว่า คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ อ่ะ เดี๋ยววันนี้น้องจูเลียจะพามาดูแบบรีวิวแบบละเอียดเหมือนพี่ๆมาดูเองที่เต็นท์ของเราเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เอาละนะคะสำหรับเจ้าตัว Mazda 2 นะคะพี่ๆได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้เลย บอกเลยว่าสีสวยมากๆ สีสวยดูเรียบหรูมากๆสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ไฟหน้านะคะพี่ๆได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED แบบนี้เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวด้านหน้ามาให้แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าคันนี้ ตัวกระจังหน้านะพี่นะ กระจังหน้าเนี่ยนี่เลย กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำลายรังผึ้งเงาๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆสวยมากๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะ เดี๋ยวน้องพาไปดู เดี๋ยวน้องพาไปดูนะคะ นี่ไฟแบบใส่กิ้งแบบนี้เลยจ้าพี่ๆ ตัวนี้นะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ 15 นิ้วนะคะ ยางปี 2021 แต่ไม่ต้องห่วงค่ะพี่ๆ ยางเนี่ยน้องเปลี่ยนให้ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นดิสเบรกคู่หน้านะคะ พร้อมระบบเบรก ABS มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคสำหรับเจ้าตัวกระจกนะพี่นะ ได้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวมาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องพาไปดูในส่วนของห้องบรรจุสัมภาระด้านหลังกันต่อเลย ตัวนี้นะมันเป็น แบบยาวนะคะ เป็นแบบ4ประตูจะยาวตูดน้องอาจจะยาวมากจะยาวกว่า5ประตู <laughs> ขออภัยอ่ะด้านหลังนะคะ ใส่ของได้เยอะมากๆค่ะพี่เดี๋ยวหนูถอยให้ดูเนี่ยพอเราอยู่ใกล้ๆเราจะไม่ค่อยเห็นว่ามันลึกใช่ไหมคะนี่ เห็นไหมใส่ของได้แบบจุกๆเลยนะคะ แล้วก็ เจ้าคันนี้เขาก็มีอุปกรณ์ฉุกเฉินมาให้แบบนี้เลย โอเค คันนี้นะ มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ค่ะคันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คันนี้เนี่ยได้เซ็นเซอร์ทั้ง4จุดเลย คันนี้ได้เซ็นเซอร์4จุดเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้จะถอยจะอะไรก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะพี่สบายสบายนะคะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านในห้องผู้โดยสารนะ เปิดมาด้านในโอ้โหได้เป็นเบาะสีเทาตัดกับสีดำแบบนี้เลยแล้วก็ตัดขอบด้วยสีขาวครีมครีมแบบนี้ สวยมากเป็นเบาะหนังนะพี่นะ ให้ดูภายในก่อนภายในสวยมากๆเลยนะคะภายในสวยมากๆเลย กว้างมากๆกว้างขวางมากๆค่ะพี่แบบวางขาหรือจะยืดขาอะไรอย่างเงี้ย ได้เลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ โอเค กระจกนะได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวน้องพาไปดู กันต่อในส่วนของห้องคนขับ เปิดประตูออกมานะคะเปิดประตูเข้ามา <laughs> เปิดประตูเข้ามา อ่ะคันนี้ตรงนี้นะคะกระจกฝั่งคนขับนะคะได้เป็นกระจกปรับออโต้นะคะคือพี่กดแค่ปรึกเดียวกดแค่ปรึกเดียวเท่านั้นเลยค่ะพี่จ๋าปรึกเดียวไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลางัดมือ นะคะอ่ะแล้วก็ในส่วนของกุญแจอุ๊ย ไม่ใช่ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวน้องจะมาสตาร์ทเครื่องให้ดู อ่ะ เห็นไหมสตาร์ทปุ๊บ ติดปั๊บเลย สตาร์ทปุ๊บติดปั๊บเลยค่ะพี่จ๋าสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ นี่เลยสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะก็จะประมาณนี้นะคะเจ้าคันนี้ได้เป็นหน้าจอดิจิตอลสองข้างนะคะแล้วก็ด้านแล้วก็ในส่วนของตรงกลางได้เป็นหน้าจอแอนดรอยนะคะซึ่งเป็นหน้าจอเข็มตรงนี้ค่ะพี่มันจะเป็นแบบว่าเวลาพี่ขับรถอะค่ะ มันจะแสดงความเร็วตรงนี้นี่จะเป็นเหมือนหน้าจออีกทีหนึ่งสะท้อนอีกทีหนึ่งค่ะพี่ไม่ต้องก้มดูตรงนี้เลยดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะโอเคในส่วนของ หน้าจอตรงนี้นะคะก็ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะพี่ค่ะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะคะนี่แล้วก็ไม่พอนะคะ มีตรงนี้สามารถแบบ เขาเรียกอะไรควบคุมหน้าจอผ่าน ปุ่มตรงนี้ได้ นี่เห็นไหม อันนี้คือหนูไม่ได้ทัชสกรีนนะคะ อันนี้หนูไม่ได้ทัชสกรีน หนูใช้ตรงนี้ควบคุมอยู่ อ่ะ พี่สามารถเลือกตามที่แบบว่าบางทีเราขับรถอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่อยากมองตรงนั้นเนาะ เราก็แค่กดตรงนี้ได้เลยเนี่ย เราแค่กดจากตรงนี้ นี่อย่างนี้ได้เลย อย่างนี้ได้เลยนะคะ เวลาเราขับรถอยู่จะได้สะดวกเนาะสำหรับตัวคอนโซลกลางนะคะ ก็สวยเอาเรื่องเลยค่ะพี่ๆ คอนโซลกลางเขาก็สวยเอาเรื่อง ในส่วนของเพดานนะคะ ก็ไม่มีรอยจงรอยเจิมเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นี่ เพดานเขาแบบ สะอาดกริบนะคะ พี่ๆจ๋า โอเค เดี๋ยวน้องพาไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องอะ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องอย่างนี้แหละนะ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องอย่างนี้แหละ วางไว้อย่างนี้ ให้พี่ๆได้ดูว่า เจ้าห้องเครื่องของ Mazda 2เนี่ยเวลาสตาร์ทเครื่องแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะโอเค นี้เลย ในส่วนของห้องเครื่องของ Mazda 2 อันนี้คือสตาร์ทอยู่นะคะ สังเกตได้เลยว่าห้องเครื่องเนี่ย เงียบนะคะ ห้องเครื่องเงียบนะคะ ตัวแผ่นกันความร้อนนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามีมาให้อย่างแน่นอนนะคะ อ่ะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ และใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อน้องจูเลียได้ที่เบอร์โทรที่แปะไว้ด้านล่างเลยนะคะ พี่ๆต้องรีบจัดแล้วสีขาวนะคะ มีคันเดียวนะ และสำหรับใครที่ อยากเข้ามาดูหน้าสาขานะคะ พี่ๆสามารถเข้ามาดูหน้าสาขาได้ แล้วก็แจ้งว่ามาจากช่อง YouTube น้องจูเลียนะคะ แต่แนะนำให้พี่ๆโทรหาน้องก่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ขอบคุณค่ะ